มนรักอสูนตอนที่เประจัำวันที่หกสิหาคม15บหนาฬิกาตอนที่เจิอินเฮอรู้ว่าเมื่อ100รปีก่อนผู้มาชาการปีศาจและปีศาจไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้ ตอนนั้นไม่มีดินแดนทั้งสี่สำหรับกักขังผู้มัชาการปีศาจหากเด็กที่มีชีพจรคู่คนไหนอยากเป็นผู้มัชาการปีศาจก็ต้องกราบอาจารย์เพื่อร่ำเรียนวิชาการควบคุมพลังในชีพประจคู่ไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากอยากเป็นผู้บัญชาการปีศาจรระดับสูงที่งต้องกราบอาจารย์เพื่อเรียนวิชาตั้งแต่อายุอย่างน้อย และอาจารย์ผู้น,นั้นก็จะมีฐานะไม่ต่างจากบิดามารดาความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์มีกฎเกณฑ์มากมายซ้ำย่างเคร่งครัดมากแม้กระทั่งทุกวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์ในแดนทั้ง4ของผู้มีชาการปีศาจก็ยังมีกฎเกณฑ์มากมายที่ไม่อาจล่วงละเมิดยกตัวอย่างเช่น นางกับหลินชางหลานหากมีนคนรู้ว่านางเชื่อหลินเ้าชิงสังหารบิดาย่อมเป็นความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้เลยดังนั้นจีน้อินเหอจึงยากจะเชื่อได้จริงๆว่าราชครูผู้นี้จะมีความรู้สึกเช่นนั้นต่ออาจารย์ของตัวเองซ้ำยังปักใจมาจนกระทั่งทุกวันนี้นางนิ่งเงียบไม่ได้บอกเล่าคำพูดของคนในฝันให้ชิงจีฟัง พูดตามตรงแล้วสิ่งที่นางรู้มาจากความฝันและการคาดเดาของตัวเองเท่านั้นไม่มีหลักฐานาแน่ชัดดังนั้นจึงไม่ควรบอกชิงจีเพราะจากการที่สังเกตดูจีอินเหอค้นพบว่าจริงๆแล้วชิงจียังไม่สามารถตัดใจจากหนิงรั่วชูได้เลยในใจชิงจียังคงมีความแค้นและความรักอยู่ไม่น้อยเพียงแต่อีกฝ่ายตายไปแล้วต่อให้ไม่ยอมเลิกลาแล้วจะได้อะไรขึ้นมาเล่า แต่ถ้าหากนางรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเป็นแผนของราชครูนางย่อมไม่ยอมเลิกกลางง่ายๆแนะ่บางทีอาจจะบุกไปต่อสู้กับราชครูโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเหมือนอย่างที่สตรีในความฝันคนนั้นพูดเสียดด้วยซ้ำ ว่ากันว่าคนที่สามารถต่อครกราชครูบนแผ่นดินนี้มีเพียงพระยาวิหกขนเขียวแต่ร้อยปีมานี้ไม่มีใครเคยเห็นราชครูลงมือจริงๆสักคนพลังทีษแท้จริงของพระยาวิหกขนเขียวเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครรู้ถ้าทั้งสองฝ่ายลงมือจริง,รงๆก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าใครจะเป็นฝ่ายแพ้ใครจะเป็นฝ่าย,นายชนะกันแน่จีอินเอไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับชิงจีง ไม่พูดถึงการที่มีพระยาวิหกขนเขียวอยู่ทําให้ชาวแดนเหนืออุ่นใจขึ้นมากด้วยความสัมพันธ์ของนางกับพระยาวิหคขนเขียวในตอนนี้นางก็บพยาอีกฝ่ายเกิดเรื่องจีนเหอรเมมริมฝีปากไม่พูดอะไรสักคำหลายวันหลังจากนั้นจีนเหอรเฝ้าหวังว่าตัวเองจะได้พบสตรีชุดขาวในกวามฝันอีกครั้งจะได้ถาเรื่องราทั้งหมดให้ชัดเจน แต่ไม่ว่าก่อนเข้านอนนางจะเป้าพาอนายอย่างไรก็ไม่ได้พบอีกเลยล่าวกับว่ายิ่งนางมีสุขภาพอ่อนแอยิ่งเข้าใกล้ความตายก็จะยิ่งมองเห็นอีกฝ่ายชัดแต่พอสุขภาพดีขึ้นแม้จะดีขึ้นแค่เปลือกนอกนางกลับมองม่เห็นอีกฝ่ายอีกเลยหรือว่าบรรลกนี้จะมีผีที่จริงๆ แต่จี้อินเฮอไม่มีเวลามาขบคิดเรื่องลึกลับพวกนี้อีกแล้วเพราะหลินเฮาชิงกำลังนำทัพผู้มาชาการปีศาจจากแดนทั้งสี่บุกมาโจมตีแดนเหนือน้ำวันฉางอี้ก็ยิ่งมีงานยุ่งทั้งมักจะเห็นคนมากมายมาหาเขาที่นอกฉากกั้นบัานนั้นไม่ขาดสาย หลายวันแล้วที่นางไม่มีโอกาสได้พูดกับเขาเสียด้วยซ้ำแต่ทุกเย็นเมื่อนางลืมตาขึ้นนางกลับเห็นเขานั่งอยู่ข้างเตียงเสมอทว่าพอนางลืมตาเขาก็จะจากไป วันนี้จี้อินเหอไม่ได้รีบร้อนลืมตานางสัมผัสได้ว,ว่าข้อมือของตัวเองถูกคุมเอาไว้เบาๆปลายนิ้วเย็นๆแตะอยู่ตรงชีพจรแต่พอน,นางลืมตาขึ้นปลายนิ้วนั้นก็ประไปทันทีความอ,อ่อนยออโยนและความอดทนเช่อนอนี้ทุกจี้อินเหอเองแอบถอนใจเงียบๆทันใดนั้นนางก็รีบพลิกมือคว้าข้อมือของเขาเอาไว้ก่อนที่เขาจะจากไปจี้อินเหอมองเส้นผมสีเงินฉ่างอี้ปัดผ่านหลังมือของนาง ฉางอีนา่งเงยนั่ขึ้นสบตากับเขาดวงตาสีน้ำเงินคู่นั้นฉายแววไหววูบจีอินเธอพูดต่อว่าเจ้าคิดรับมือกับนห้เทาชิงอย่างไรเพียงได้ยินจีอนเธอเอ่ยปากาเมเรื่องนี้แววไหววูบในดวงตางของเขาก็เลือนหายไป ทำไมหรืท่านผู้พิักกจี้เห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีตคิดจะขอร้องแทนหลินเท่าชิงอย่างนั้นหรืเสียงของหุงจินคงหมิงดังขึ้นที่ด้านหลังฉางอีจี้อินเฮอหันไปมองก็เห็นหองจินคงหมิงซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะน้ำชาด,ด้านข้างกำลังหยิบถุงใส่เข็มออกมาเขาถือเข็มเงินเดินมาหานางพรางพูดเย,อะอยาะหยานว่า มีเวลามาทำเรื่องแบบนี้ไม่สู้เลิ้งกองปีศาจเนือต้องมุกเนื้อคืนไปจะดีกว่าไม่อย่างนั้นไม่ได้ว่าเราอาจต้องลากเข้าพวกเจ้าไปขอร้องดินห้าชิงก็ได้ช่างอีสบัดมือหลุดจากมือของจี้อินเหอข้ารู้ดีว่าตัวเองควรทำอะไรไม่ต้องคนอื่นมาบอกพูดจบเขาลุกขึ้นเดินออกไปนั่งนอกฉากกัน้น อาคมกักขังถูกสร้างขึ้นระหว่างพวกเขาอีกครั้งจี้อินเหอหันกลับมาดูหลังจินคงหมิงใช้เข็มเงินทิ่มเข้าหน้าผากพอดีเขาทิ่มแรงมากจากนนางเองไมรู้เหมือนกันว่าเขากะรักษานางหรือระบายอารมณ์ใส่นางกันแน่แต่จี้อินเหอก็ไม่ได้ถือสาเรื่องเล็กๆน,น้อยๆเช่นนี้นางเอ่ยปากพูดกับหลังจินคงหมิงว่า หลินเฮาชิงรับคำสั่งจากหญิงชุนเตอให้นำผู้มชราการปีศาจจากแดน,นทั้งสี่บุกมาโจมตีเราจะประจันหน้ากับเขาตรงๆไม่ได้หลังจากทำศึกกันมาหลายปีองค์หญิงชุนเตอย่อมรู้ดีแก่ใจว่าแดนเหนือมีกลุมกำลังมากแค่ไหนบางทีการที่นางทำเช่นนี้อาจไม่ได้คิดหลินเฮาชิงบทขยี้แดนเหนือจริงๆแต่หวังพวกท่านต่อสู้กันจนอ่อนลา้าทั้งสองฝ่ายต่างหาก ห้องจิ้นคงมิงปลายตามมองจี้อินเหิร์แวบหนึ่งจากนั้นจึงฝังเข็มให้นางต่อปรางพูดว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นตามกมเห็นของเจ้าผู้พิทักษ์กฎเราควรจะทำอย่างไรหรือ จุดมุ่งหมายไม่ใช่การรบแต่ต้องเสืบอีกฝ่ายให้ได้โดยไม่ต้องรบต่างหากข้าเห็นว่าเราควรใช้ค่ายกลรังพวกเขาเอาไว้บรนทอนความขึกเขิมจะนั้นค่อยเกยวกล่อมดินเฮาชิงให้ยอมแพ้หลวงจินคงหมิงดึงเข็มเงินบนหน้าผากของนางออกแต่คราวนี้เบามือมากไม่แปลกเลยที่พีศักเนื้อชอบเจ้าเขาเหลือบตามองนางแป๊บนึ็แบบม้แต่ความคิดก็เหมือนกันไม่ผิดเพีย้ยนจี้อินเหอตเรืงงานคงหมิงเก็บ เข็มใส่ทุงเงินสั่งการไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานซืนตอนนี้ทุกคนกำลังยุ่งกันสร้างค่ายกลคาดว่าอีกสองสาวันทัพของผู้มิชาการพิศารก็จะมาถึงถึง,ถงตอนนั้นค่ายกลก็คงเสร็จตอนนี้รับรองว่าทังพวกเขาไว้สักสิบวันครึ่งเดินได้ไม่มีปัญหาแน่ช้างอี้มีแผนการตัวเองอยู่แล้วรจีเหนือหอลุกตาลงพลางยิ้มน้อยๆเอ,อ่ยว่า แบบนี้ก็ดีช่างอี้มีความคิดและแผนการเป็นของตัวเองย่อมเป็นเรื่องดีมากแต่คิดแล้วก็ไม่แปลก6ปีมานี้เขาสามารถปกครองแดนเหนือให้เจริญก้าวหน้าได้ถึงเพียงนี้ นอกจากความช่วยเหลือจากหลงจินคงหมิงแล้วตัวเขาเองก็เติบโตขึ้นไม่น้อยตัวเองนางเอง่างหาดูถูกเขาเกินไปปัญหาเดียวในตอนนี้คือจะเคลียร์กอมลินเฮาชิงยอมแพ้ได้อย่างไรหลงจินคงหมิงเหลือบมองจี้เหินแวบ,บหนึ่งตามความเห็นของข้าหลังจากทัพผู้มีชกการิพิศาจหลงเนนข้าไปในค่ายโกลทางที่ดีควรให้เจ้าออกหน้าเจรจาเพราะจำกระจักลินเฮาชิงดีที่สุดเพียงแต่พิศิษฐ์เนือกไม่เห็นด้วยและข้าเองก็ไม่รู้ว่า เจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้จนถึงตอนนั้นไหมท่านคิดว่าข้ายังมเวลาอีกนานแค่ไหนหรือพลังในชีพจรของเจ้าเหกิดแห้งไปหมดอวัยวะภายในก็หมดสภาพคละทัดคงไม่กี่วันนี้แล้วจิเนเธองเงียบไปเคเรองท่านบอกเขาหรืออยังไม่จะเป็นต้องปิดบังเขา ที่แท้ก็เป็นแบบนี้มีหน้าก่อนที่นางจะเตินชัางอี้ถึงได้แต่ชีพจรของนางเขากระวนนางจะจากไปโดยเมื่อบอกกล่าวสินะแม้ว่าบนร่างของนางจะมีตราประทับบุกเงื้อของเขาซ้ำอย่างถูกขังไว้ในห้องเล็กๆแห่งนี้แต่เขาก็ยังระแวงอยู่ดี คืนวันนี้จิ้เหอสังเกตเห็นว่าแสงเทียนห้าฉากกั้นถูกจุดเอาไว้จนฟ้าสางจนกระหั่งอยามเที่ยงอาคมกับกางนี้ได้ถูกปลดออกจากนั้นฉางอี้ก็เดินเข้ามาไปหน,าหนุนที่เหออยังไม่ได้เข้านอนเข้าขาหมดคิ้วนั่นเจ้าควรจะนอนได้แล้วฉางอี้ว่า วันหลังมีเวลานอนทมถีไปขั้นลุมมาาอีกหน่อยเถอะนั่นทางถูกแง้มไว้เล็กน้อยทําให้แสงแดดแานนอกลอดเข้ามาสาต์ส่องลงบนร่างของฉางที่เส้นผมสีเงินภายใต้แสงแดดฤด,ดูหนาวของเขาช่างดูอ่อนนุ่มและสะอาดเหลือเกินหุมปากของจี้อินเหอยกขึ้นเล็กน้อยไม่ได้เห็นทิวทัศน์งามๆที่อยู่ไกลออกไปมองคนงามตรงหน้าแทนก็ไม่เลวเหมือนกัน จางอีชง,งะก่อนจะรลีตาลงจีอินเหอน้ำเสียงของเขากระด้างบอกชัดว่าไม่พอใจมากจี้เหอพูดน้ำเสียงเช่นนี้บางทีอาจเป็นเพราะน้ำเสียงเช่นนี้ของนางทำเขาลึกถึงอดีตล่วงเกินแล้วล่วงเกินแล้วจีอินเหอยิ้มฉ่างอินนั่งสินางตกหอบเสียง ช่างอี้ปลายตามองมือของนางแวบ,บหนึ่งปกติก็มักจะนั่งตรงนั้นแต่พอจี้เหือเป็นป่าเรียกให้ไปนั่งก็กลับเดินไปนั่งที่โต๊ะน้ำชาแทนเอาใจยากจริงๆช่างอี้อีกไม่กี่วันหลิงเฮาชิงมาถึงแดนเหนือแล้วเจ้าคิดจะส่งใครไปเจรจาหรือช่างอี้กว่าตามองไปหน้าซุบผอมก็นั่งก่อนจะเบือนหน้าหนีไม่ใช่เจ้า ต้องเป็นข้าสิจี้เหอว่าข้าเป็นคนรู้จักแดนทั้งสี่ของผูมิชาก,การปีศาจและรู้จักหลินเฮาชิงดีที่สุดตอนอยู่ที่หุบเขาบัญชาปีศาจข้าต่อสู้กับเขามาหลายปีแต่จริงๆแล้มันมีอะไรมากกว่านั้นข้ากับเขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งศัตรูหรืออาจจะพูดได้ว่าข้ากับเขาต่างก็เป็นญาติคนสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโลกนี้ของกันและก,กันอ๋อเสียงเระาะเบาๆแฝงด้วยความรู้สึกมากมายที่แม้แต่ตัวฉางอี้เองก็ยังคาดไม่ถึงข้าไม่รู้เลยว่า เจ้าหลินเฮาชิงสนิทสนมกันถึงเพียงนี้จีนเหอมีความรสุกเฉียวบายต่อความผศฉ่าขของอี้ยุนแล้วนางศบตากับเขาข้าเออแต่ยังมทันได้อธิบายประตูถูกผลักเปิดออกจากนั้นลวดจ่นสร้างวิ่งมาด้วยความร้อนรอนปรางร้องตะโกนว่าพิสาันเงือพิสาันเงือกเกิดเรื่องแล้ว กเหลินญห้าวชิงหยุดอยู่นอกค่ายคนแล้วฉางอิจินเหอตรึงงานไปพร้อมกันหลายวันมานี้ว่าจินซาไม่อยู่ที่เดินเหนือเพราะถูกส่งออกไปสืบข่าวนางต่างตัวได้ดังนั้นจึงสามารถเล็ดลอดเข้ามาในสถานที่ที่คนอื่นเข้าไปไม่ถึงเพื่อสืบความลับสุดยอดได้น้งไม่เห็นฉางอีจอยตรงหน้าฉากากันนก้นซ้ำบนฉากก็ไม่มีอาคมกักการดังนั้นจึงวิ่งตรงไปหลังฉากพรางรายงานว่า ดูเหมือนพวกเขาจะสังเกตเห็นค่ายคนทุกคนกนเลยหยุดอยู่ด้านนอกตอนนี้พวกเขาไม่มีทีท่าจะบอกเหมือนคิดจะตัดการติดต่อของแดนเดนยอกับโลกภายนอกแทนช่างอี้กับหมดยุกจีอินเหงงง ตัดคารตัดการติดต่อกับโลกภายนอกหรือหมายควาว่าอย่างไรอินเหอเจ้าบร้สภาพของแดนเหนือที่นี่เป็นบริเวณที่อยู่เหนือสุดของแฟนต้าเชนเหนือขึ้นไปคือภูเขารกร้างและทุ่งหิมะผู้คนก็แทบจะไม่มีเยู่แต่คนธรรมดาแม้กระทั่งปีศาจเข้าไปก็ยังยากจะดํารงชีวิตอยู่ได้คนอยู่แดนเหนือตอนนี้วนหลบหนีมาจากแฟนต้าเชน ตอนนี้ลินห้าเชิงตัดเส้นทางสัญจรแม้จะไม่ลงมือกับเราแต่คนที่คิดจะเดินทางเข้ามาร่วมกับเรานั้นถูกจับตัวไปจนหมดแม้กระทั่งข้าวของต่างๆก็ส่งมาไม่ได้เขาคิดจะโดดเดียวแดนเหนือหรือจี้เหอว่า่อน่านี้ราชนั้นก็ยังทําไม่ได้เขาถือดีอะไร <c oughs> พอพูดถึงเรื่องเป็นงานเป็นการทั้งสองก็ไม่มัวพูดเล่นไร้สาระอีกจางอี้ตอบว่า ราชสนักมีจวนราชโคร่แต่จวนราชโครมีคนน้อยอาศัยแค่เหล่าทหารต่อให้พยายามสกัดกั้นมากแค่ไหนเหล่าปีศาจท,ที่เดินทางเข้ามาร่วมกับเราก็ายังสามารถหลบหนีจากสายตาของพวกเขาและอ้อมขบสูงสองข้างทางเข้ามาส่งของทางน้ําทางอากาศได้อืมนึกว่าจินซางพยักหน้าครั้งนี้ยังมีที่ข่าพรางตัวได้ไม่อย่างนั้น ก็คงกลับมาไม่ได้แล้วผู้บัญชาการปรีศาจของพวกเขาบังคับปีศาจที่มีอิทธิฤทธิ์สูงหลายตนให้ขวางทางเอาไว้ทั้งบินบนฟ้าว่าอยู่ในน้ำวิ่งอยู่บนพื้นเส้นทางทั้งหมดถูกพวกเขาก็กคุมเอาไว้ทั้งหมดแล้วช่างอี้พูดเสียงเกรึมตอนที่ข้าโจมตีหอมบัญชาปีศาจผู้บัญชาการปีศาจและคนไม่ได้ทุ่มสุดกำลังแต่สถานการณ์นี้คงจะต่างออกไปจีนเหอเองก็กรุ่นคิด ครั้งนี้ดูเหมือนนลินห้าวชิงคิดจะทุ่มกําลังพูมิชาการปีศาจจากแดนทั้งสี่บุกโจมตีแดนเหนือจริงๆแต่เพราะอะไรละ่ะนางไม่เข้าใจยิ่งแดนเหนือทําสงครามกับราชาสำนักนั้นเท่าไรก็ยิ่งเป็นผลดีกับเขาและเหล่าพู่มชาการปีศาจม่กอีเชรอทำไมเขาต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ร้วยที่แท้อุญิงชุนเต e อสัญญาจะให้อะไรกับเขาแน่เขาคงไม่ได้คิดจะบดขยี้แดนเหนือจริงๆเมื่อจ,จินซางเกา่าศีษะพวกท่านกําลังพูดอะไรกันทาไมตอนนั้นผู้มิชาการ ปีศาจของหอบัญชาปีศาจถึงเม่ดทุ่มกาลังปกป้องหอบัญชาปีศาจแต่กระพาครอบครัวย้ายไปทางใต้หรือ,อยังมีถ้าหลินเฮาชิงไม่ได้คิดจะบทขยี้แดนเหนือแล้วเขาจะยกทัพมาทําไม ย้ายไปทางใต้ก็เพื่อรวมขุมกําลังของเราผู้มญชาการปีศาจเข้าด้วยกันจิอินเฮอร์คิดปรางกล่าวต่อตอนนั้นผู้มญชาการปีศาจถูกแยกไปกัดขังว่าในดินแดนทั้ง4ก็เพราะราชสนักวันเกรงขุมกําลังของผู้มญชาการปีศาจ หลังจากหอมัญชาปีศาจถูกกบดและเหนือยึดครองพวกเขาก็ช่วยโอกาสถอยร่นไปทะว่าพวกเขาไม่ได้ไปยังดินแดนของผู้ชาก,การปีศาจทางตอนออกหรือตะวันตกซึ่งอยู่ใกล้กว่าแต่กลับมุ่งหน้าไปยังหุบเขาบัญชาปีศาจทางใต้เพราะที่นั่นมีกลุ่มกำลังแข็งแกร่งที่สุดจี้อินเฮอุบุมพัม ราชชางสำนักดูแดนเหนือดึงความสนใจไปทําให้เหล่าผู้มีชาการปีศาจมีโอกาสสั่งสมกำลังถึงได้มีวันนี้ครั้งนี้พวกเขาต้องมีแผนการอยู่ในใจแน่จี้อินเฮอร์ครุ่นคิดลินเฮาชิงหน้าลินเฮาชิงครั้งนี้ท่านมาแดนเหนือเพื่ออะไรท่านต้องการอะไรกันแน่ เขาต้องการเจ้าลุงจินคงหมิงเอ่ยแทรกสายตาทุกคนหันไปม,มองเขาเป็นตาเดียวลุงจินคงหมิงโยนจดหมายยังแปงด้วยไอเย็นฉบับหนึ่งบนโต๊ะตรงหน้าฉางอี้ลวดจินซางมองคงหมิงตาล้นคำพูดคอณขั้นหมายความว่าอย่างไรหรือลินเฮาชิงให้คนส่งจดหมายมาบอกเลนเหนือส่งตัวจี้อินถือไปหากได้ตัวนางแล้วเขาจะถอยทับกลับไปทันทีจดหมายอยู่นี่คงหมิงมองฉางอี้คนส่งจดหม,มายมายัางอยู่ทเทนเหนือรอคําตอบจากเจ้าฉาง ยีไม่เปิดจัดหมายเสียด้วยซ้ำโชคณะตามาอายเย็นปรากฏบนฝ่ามือของเขาทำให้จัดหมายมันแกรมแข็งไปทันทีพอเขากำมือจัดหมายก็แตกเป็นเสียงๆบอกให้มันสายหัวไปซะคงหิงยิ้มเย็นก็คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เขตั้งค่าจะเดินจากไปแต่จะจูดิเธอกลับพูดคุณว่ารอเดียว ซึ่งนางรังคงหมิงอวัชชี้แจช่างอี้กับตวัดขึ้นว่าไม่ต้องรอที่อินเหอมองช่างอี้ด้วยความรู้สึกโมโหแกมขบกันข้ายัางพูดไม่จบ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นข้าตัดสินใจแน่เจ้ารู้แน่แล้วว่าข้าจะพูดอะไรข้ารู้เจ้าไม่รู้นวดจินซางปาหักกระตุกุกท่านทําตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยสิอายุสองคนรวมกันก็เกือบร้อยปีแล้วจีอินเฮอไม่ยอมเขาเป็นปีศาจอายุมากกว่าข้าตั้งเยอะในหนึ่งร้อยปีนี่ต้องของข้าแปดส่วนข้ายังอายุน้อยอยู่ชังอี้กัมหมัดแน่นนวดจินซางมองจี้นเฮอด้ที่สายตารังเกียจอินเฮอท่านทําตัวเหมือนเด็กเลยหลวงจิน เขางมิงปลายตามมองรั่วจินซางจะกล้าผู้ว่กคนอื่นทำตัวมันเด็กได้อย่างไรรั่วจินซางเถียงข้ากาลังไกลเกลี่ยให้พวกเขาทะเลาะกันเตือนก่อนนะว่าอย่าเบี่ยงเป้ามาที่ค่ะ เตือนเงินเหรอลวดจืนซางจะแอบหนีมาจากแดนเหนือโดยประการอีกแล้วข่ายัางไม่ได้คิดบัญชีกับเจ้าเลยคิดบัญชีอะไรค่าอยู่แดนเหนือท่านรังเกียจค่าค่าไปจากแดนเหนือท่านกำลังเกียจข้าทําไมข้าทําอะไรท่านกำลังเกียจข้าไปหมดหรือเห็นทั้งสองคนทะเลาะกาันจืดเฮกับกลายฝ่ายตางขางพอแล้วพอแล้วสุดท้ายชางอี้ต้องรับหน้าที่ทําตัวเป็นผู้ใหญ่ทะเลาะกาันก็ออกไปทะเลาะกันข้างนอ,อก จีอินเหยยกมือขึ้นนวดตรงวางเกี้พวกเจ้าพอได้แล้วเห็นบอกว่าคนสงสารนั่องอยู่ที่แดนเหนือไม่จะจะเข้าเรื่องกันได้หรือยังในสุดการทะเลาะกันแบบเด็กนก็ปิดฉากลงจี้อินเหอถอนใจยาข้าพบหลินเข้าชิงอีกครั้งให้ข้าพบหลินเข้าชิงสักครั้ง ไม่ได้ข้าไม่ได้บอกว่าจะไปกับเขาบอกข้าบอกว่าให้ข้าพบเขาสักครั้งจิ้นเหือมองฉางอี้ข้าอยากรู้ที่แรกที่จะทําอะไรกันเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรฉางอี้เงียบเป็นานก่อนว่าจิ้นเหินอยากอะไรสิเจ้ายางเป็น,นโทษของข้าอยู่จบตอนที่เจ็ดสิบสอง